แกดูข้างที่ทาและข้างที่ไม่ได้ทา ดู นี่คือข้างที่ทา เป็นกันแดดที่ผิวสวยเล่นแสงมากๆ ยกให้เจ้าน้องตัวนี้เลยค่ะ Baba ตัวนี้เขาจะไม่ใช่ tone up นะทุกคน แต่ว่า เนื้อกันแดดเขาจะผสม shimmer ไว้อยู่ เดี๋ยวจะทาให้ดู เป็นไง คือแค่ทามันรู้สึกว่าผิวเงางามมาก คือให้ look แบบเล่นแสงอะทุกคนดู นี่คือข้างที่ทานะ ดูนี่ข้างไม่ทา เห็นปะ คือแบบเห็นได้ชัดเลยว่าแบบเล่นแสงสุดๆ อันนี้นอกจากกันแดดแล้วยังเป็นครีมบำรุงอีกด้วยทุกคน และที่สำคัญสามารถทาได้ระหว่างวันได้เลย ไม่เหนียวเหนอะหนะ
นี่ finish look ก็คือผิวจะดูฉ่ำ glow เล่นแสงเห็นปะแบบสวยอ่ะ ผิวสวยอ่ะ
และที่สำคัญตัวนี้เกลี่ยง่าย ซึมไวและกลิ่นหอมด้วย เป็น three in one ได้เลย เป็นทั้งครีมกันแดด เป็นทั้งครีมบำรุงผิว แล้วก็เป็นครีมทำให้ตัวหอม คือครบจบในหนึ่งหลอด เลิศ ซื้อเถอะ